เราเปลี่ยนมาดูเรื่องดีๆกันบ้างครับสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 และบริษัท ทริปเปิล ทรี บรอดแบนด์ จำกัดมหาชนนะครับได้ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาของสำนักงานกสทช.ครบรอบ 11 ปีครับ คุณนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 พร้อมด้วยคุณสมบัติพันธ์สิริพัฒน์รองกรรมการผู้จัดการสายงานกิจการองค์กรบริษัท ทริปเปิล ทรี บรอดแบนด์ จำกัดมหาชน ร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ครบรอบ 11 ปีนะครับ พร้อมกับมอบเงินสมทบทุนกองทุนสวัสดิการสำนักงานกสทช.โดยมีพลอากาศโทธนพันธ์หร่ายเจริญกรรมการด้านกิจการกระจายเสียง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภูมิสิทธิ์มหาเวชศิริรองเลขาธิการกสทช.และนายสมบัติลีลาภตะรักษาการรองเลขาธิการกสทช.เป็นผู้รับมอบครับ